สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะกะมาเปิดคลิปอยู่เทิงรถนะคะ เพราะว่าสิเดินทางสิพากันเดินทางไปที่บ้านลุงกอดนะคะท่านผู้ชมเพื่อที่ว่าสิไปตามเลขสูตรเลขหวยคำนวณของเพิ่นเนาะไปถามความฝันเพิ่นนำนะคะว่างวดนี้นะคะว่าลุงต้อมนี่ฝันยังนะคะสำหรับงวดเมื่อกี้นะคะกระลุดไปนะคะหลายสูตรหลายสำนักเลยไผที่เฮ็ดเลขสูตรหวยคำนวณหลุดไปกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ในมื้อนี้นะคะก็ได้ถือโอกาสนะคะเนาะลุงกอดเพิ่นก็ได้อยู่บ้านอยู่สวนเพิ่นแหละนะคะก็เลยสิเดินทางไปหาเพิ่นนะคะไปติดตามน้ำเพิ่นเนาะว่าเลขสูตรงวดนี้สิเป็นตัวใดนะคะแล้วก็ฝันนี้สิมีตัวเลขมาฝากบ่นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปเจอกันอยู่ที่บ้านลุงกอดกันเลยนะคะท่านผู้ชม
กราบสวัสดีครับลุงกอดกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงกอดสวัสดีครับผม
ว้ายเลขวิ่งงวดนี้เป็นตัวไหนเนาะของลุงกอดนี่เนาะ
โอ้ยเรียกวิ่งก็
ตอนช่วงที่มันเข่า9กับ0ในพอเที่ยงวันมาทายครับเสียดายครับท่านผู้ชมเข่างวดนั้นทั้งสองตัวเลยลุงกอดให้9กับ0มันออก90แม่นบ่ลุงกอดเนาะ
แม่นก็ฝันอีกต่างหากเด้งวดนั้น
เอา แม่นบ่
ฝัน
ครับงวดนี้ฝันว่าจังไดเนี่ยลุงกอดงวดนี้
094 ก็แต่ว่า90ตัดทิ่ม <laughs> บ่ซื้อ
ครับงวดนี้ฝันว่าจังไดเว้าสู่ FC ท่านผู้ชมแฟนช่องเพิ่นฟังแน่ครับผม
งวดนี้เนาะฝัน
เพราะว่าเพิ่นอยากเป็นแนวทาง
2-3คืนผ่านมา
ครับ
ฝันว่าอัน จักไปไสดอก กับยายก็คือจังไปนอนเล่นกันนี่นะยายอยู่บ้านนี่แหละ
ครับ
มันมีเด็กน้อยสองคน น้องกับเอื้อยมันแต่ว่าอายุประมาณจัก4-5 ปีนี่ล่ะ อันนอนเล่นอยู่มันแล่นมามันมา เต้นนั่งท้องนี่นะ
อ๋อนั่งเอิกเลยวันซะ
นั่ง วางท้อง
โอ้วังทอง
เออมันมาหยอกบัดนี้อีนางน้อยผู้น้องมันนั่นมันก็มานั่งอยู่ทางข้าง
อื
ยายแม่บ้านน่ะก็นอนอยู่ข้างนี้มันก็มานั่งหยุ่มท้องอยู่ก็
ม อืม
อัน เด็กน้อยก็ลูกๆหลานๆแถวนี้แหละคุมื้อนี้มันใหญ่เป็นสาวแล้วเด้คิดเห็นฝันเห็นน่ะแต่มันเป็นนางน้อยนะแต่อายุประมาณ
โอ้ อ๋อ ในความฝันนั่นตั้งแต่เขาเป็นเด็กน้อย
แม่นแม่น3-4 ปีพุ่นล่ะ
อ๋อ ครับ
เออมันมาหยุ่มท้องหยุ่มอันนี้อยู่
อืม
จังว่าโอ้มันสิเป็นแนวใด
มันจะเป็น
เออ
ตัวใดลุงกวดแนวนี้
ก็บ่ทันรู้คือกันแต่ว่าฝันก็ฝันแค่นั้นเด้ตัวนั้นก็
แต่ว่ามันเขา
พอจำได้ลางๆลาง
มันตรงกันบ่กับหวยคำนวณสูตรคำนวณ
ๆหวยมันก็สิบ่ตรงกันดอกคือ <laughs> แต่ว่าคืนนั้นเนาะฝันแล้วก็หูเมื่อขึ้นมาก็ลุกไปกรีดยาง
ว่าตรงบ่
<laughs> แจ้งพอดี
ให้ท่านผู้ชมแปลเอาเองเด้อครับท่านผู้ชม
เออ เออเด็กน้อยนั่นล่ะ
ตามที่ลุงกอด
เด็กน้อยเอื้อยกับน้องนะเป็นผู้หญิงเบิดซุคนเด้น่ะ
ตามที่ลุงกอดบอกไปนั่นครับท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมทุกท่านแปลเอาเอง
เออ คู่มื้อนี้มันใหญ่เป็นสาวแล้วล่ะ15 16 ปีแล้วคู่มื้อนี้นะฝันเห็นแต่เขาน้อยๆพุ่นล่ะ
ครับผม ครับเอาเบิกสูตรมาคำนวณบัดนี้
เออบัดนี้เดี๋ยวยังอีก
เอายังอีกบ่
ความ ตัวนั้นเลขออกแล้ว2มื้อได้ฝัน
โอ้
นี่ฝันวันมื้อคืนก่อนนี่
ฝันใหม่ๆนี่ว่าซะตัวนี้
แม่น คือจังผมไปหยังดอกคนหลายๆเลย
โอ
คน้ผู้ อายุครึ่งคนนี่ล่ะ
ครับ
50 50กว่า60ประมาณคนเกือบๆ10พุ่น ไปผมไปหยังดอกไปก็ไปนั่งฟังเพิ่นคุยกันน่ะ
ครับ
คุยกันเรื่องเลข
โอ้
คุยกันเรื่องเลข 4-5คน
ห่วย
เพิ่นก็เว้ากันอยู่ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี แต่ว่าหากผมนั่นบ่เห็นหน้าเห็นหน้าเขาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้คนน่ะนะม่วนที่คุยกันนั่นนะจักแม่นผู้ใด
โอ้ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เถียงกันคุยกันคือจั่งสิว่าสิฟังเลขสิออกนี่นะ
อืม
รุ่นเลขเว้าง่ายๆนะคุยกันนะไปพ้อนะ
ครับ
ผมก็ ยืนฟัง ผู้หนึ่งว่า อัน14ผู้หนึ่งว่า15อันผู้หนึ่งนั่นว่า17 18ผมก็เลยว่าอันผู้หนึ่งก็ว่า10 17 18 19บัดนี้ผมว่าโอ้ยเลขมันบ่ถึง19ดอกผม <laughs> หลอดออกไปหาเขาอะนะ
ครับ
เลขมันสิออก16หั่นผมว่านะเขาว่าไว้ได้16นั่นเขาบ่เว้านะ14
อ๋อ
15 17 18 19เขาว่า
โอ้ 14 15 เว้น16ไว้
ครับ เว้น 16ไว้
มันได้ไปเว้า17 18 19 โอ
แม่นผมก็เลยบอกว่า 19มันบ่มีดอกผมว่ามันบ่เลขบ่สูงปานนั้นดอกผมว่านะ
้
<laughs> เถียงกับเขาเจ้านะว่า
แต่เก่าคันมักเว้นจังซี่มักจะเป็นตัวที่ออกได้ตัวเว้นเนาะลุงกอดเนาะ
นั่นล่ะ บัดนี้พวกนั้นวะ16ก็คือได้ล่ะเนาะเพิ่นว่า ก็ หึงเติบเนาะ เพิ่นก็คุยกันไปภาษาของเพิ่นนั่นล่ะก็คุยกันไปเว้ากันแค่นั้นล่ะเรื่องเลขนั่นนะ เพิ่นก็เว้ากันไปว่า16เฮาก็ข้ามไปหยังได้เพิ่นว่างั้น หลายๆคนคือว่า14 15 17 18 19
ครับ
บัดนี้ ปะ คือเราเว้าก็คือได้ดอก16เนาะเพิ่นว่าได้เพิ่นเว้ากันได้บัดนี้
ครับ
อันบัดนี้ พอดีอัน คราวหนึ่งผมก็ย่างหนี ได้ยินเสียงเฮกัน เฮกันคือว่าคือฟังเลขคือว่าเลขสิออกแต่ว่าผมบ่ได้ถามเด้
คือเลขออกแล้ววันสามันตรงกับของเพิ่นบ่
คือจัง คือเลขออกแล้วแต่ว่าบ่ได้ถามว่าอันฮ้องอิหยังกันบ่ได้ว่านะได้ยินว่าอัน16 16
โอ้เพิ่นห้อง16 16
แม่นเพิ่นพากันเฮกันกลุ่มของเพิ่น
หัว เพราะก็แสดงว่าที่เพิ่นเฮนั่นเลขมันออก16ที่สั่น
จะอาจสิแม่นบ่จักแต่ว่าเพิ่นมันก็บ่ฮู้ว่าเขา ฟังกันตอนนั้นว่าเขาฟังเลขนั่นน่ะแต่ว่าผมก็บ่ได้สนใจว่าเลขออกมื้อนั้นน่ะนะความคิดน่ะความจะได้ยิน
ครับเพียงแต่ได้ยินแต่ว่าเพิ่นห้องว่า16 16แม่นบ่
บัดนี้ผมหนีไปแล้วเพิ่นพากันฮ้องกันว่า16 16 พากันเฮกันลั่นืทีเลย
อ ม ครับ
เพราะในความฝันนะ
อื
โอ้
ม
ว่า แต่ว่าตัวนี้น่ะ16นี่ถือเลขเก่งอยู่เด้
แม่นบ่ครับ
แม่น ถือเลขวิ่งอยู่
เอาครับท่านผู้ชมเนาะความฝันก็ได้ยินไปแล้วก็
นี่ล่ะฝัน
ลุงก๊อตถ้าให้ลุงก๊อตมั่นใจก็น่าจะเป็น16เนาะลุงก๊อตเนาะเพราะมันเป็นตัวเว้นเนาะ
เป็นจังไดก็ฝัน มันใจ 16
ครับฉะนั้นแล้วเฮาก็ถามมาถามเบิ่งสูตรหวยคำนวณลุงก๊อตที่ว่ามันตรงกันหรือว่าตัววิ่งลุงก๊อตจะวิ่งตัวใดมาล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งให้ลุงก๊อตเขียนแป๊บนึงครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะถ่ายให้เบิ่งครับผม
16ครับท่าน
นะ
ครับผม
แต่ว่าเป็นจังไดเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่กันทะลัก
<laughs> ให้แค่เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะ
ครับให้แค่เป็นแนวทาง
ให้แค่เป็นแนวทางครับแต่ว่าแนวทางของลุงกอดไหมานี่บางครั้งนี่บ่แม่นบ่เอาได้ครับท่านผู้ชมเขาทั้งล่างทั้งบนเลยเป็นคู่ก็ได้หรือว่าเลขวิ่งครับผมเนาะซึ่งตัวเลขที่ลุงกอดมักหรือว่าเลขตัวที่ลุงกอดเน้นให้ก็คือ
ครับ
จะเป็น16กับ56 04กับ05เอาเดี๋ยวพอเที่ยงจะบอกให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขลุงกอดส่วนมากนี่ ตัวข้างหลังนี่จะเป็นหลักหน่วยครับผมเป็นหลักหน่วยนี่จะเป็นตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมซึ่งหลักหน่วยงวดนี้ลุงกอดให้เป็นเลข6ก็จะมี16 26 36แล้วก็56ครับผม ตัวนี้จะเป็นหลักศูนย์ครับผม หลักศูนย์แต่ว่าตัวท้ายนี่จะแตกต่างกันครับผมคือหลัก10นี่จะเป็น0ก็คือ04 05 07 09ครับผมเนาะแต่เลขวิ่งนี่ลุงกอดให้วิ่ง0ครับผม เลข6อีเมลนี่หยังสั่นเป็น FC ปฏิฐานเนาะเลข6นี่เป็นตัวร่องครับผมเป็นตัวร่องของเลขวิ่งเลขเมื่อยครับผมเนาะท่านผู้ชมท่านใดอาจจะ บ่มักเว้ยมักเลข6หลายกว่าเพราะว่าข่อยได้มาแต่สูตรมองหันมองนี้สารสอกสารข้ามมาจากปู่อุดร
อัน นั้น ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ครับผม
มาจับใส่กัน
ลองเบิ้งครับผม
ได้ตัวใดมาจับใส่กันสองตัวนี่ล่ะจับใส่ 0จับใส่6มึง
แมนครับหรื ออยากจะจับใส่กันบ่ครับ60จังสี่บ่ว้ายเคยมีอยู่เด้อถึงว่ามา นานๆมาแต่นึงแต่ว่าก็เคยมีได้ครับท่านผู้ชมเคยเห็นอยู่
บางซ้ำ ตอน 09แล้วผมว่าบ่มานำกันตัดทีมซ้ำมานำกัน
นั่น เห็นว่าเนาะมันหลายมัน
นานๆที่
ตามที่มาหาลุงกอดนี่เห็น 2-3 เทื่อแล้วครับที่ลุงกอดว่าบ่มาน้ำกันแต่ว่ามาน้ำกันครับท่านผู้ชมมันจะมีอยู่ บางครั้งก็มาเนาะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับให้ใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม อย่างง่ายๆก็คือว่าล่ะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแค่ให้เป็นแนวทางครับผมแนวทางของงวดวันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2564ลุงกอดนี่ก็เขามาหลายต่อหลายงวดแล้วครับอาจจะหลุดไปบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับส่วนคำนวณเนาะไม่มีผู้ใดถูกรวดเดียวทีละ20 30วิ30งวดเป็นไปบ่ได้หรอกครับฉะนั้นแล้วก็เข้าบ้าง 3-4 งวดก็หลุดไปก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมเนาะชอบกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมเนาะจะซีเรียสครับผมจะซีเรียสเฮากะมากกะจังเอาครับผมกับบ่แน่ครับตัวเลขที่พ่อเที่ยงให้มาติดตามให้กับลุงกอดนี่อาจจะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมมีในอกในใจอยู่แล้วก็เป็นไปได้ครับผมบ่ว่าจะเป็น26จังสี่บอกครับหรือว่า07นี่โอ้ย7มาดูได้ล่ะท่านผู้ชมเอาบอกไปหลายปัจจุบันมีแต่พ่อเที่ยงบอกไว้แวะผู้เดียวเนาะก็คือว่าล่ะครับเอาจะบอกให้ฟัง ท่านได้มักกะจัดครับผมคัดกะให้เบิ่งเพื่อเพิ่มสนุกสนานนี่คือสูตรหวยคำนวณของลุงกอด ซึ่ง16นี่มันนี่บ่ลุงที่มันตรงกับความฝัน
แม่นแม่น
ที่ว่าเพิ่นว่า
ที่เพิ่น
14 15
17 18 19
วันนี้ก็ไป 17 18 19 โอ้เพิ่นเว้นไว้วันซะ
ครับ เออ เพิ่นเว้นไว้
ส่วนมากตัวเว้นมันจะออกนี่เด้อเนาะ
มีส่วนอยู่เดะ <laughs> ลางเทื่อ
ตาที่ลุงกอดเคยซื้อลอตเตอรี่ครับผมไปวางเว้นไว้นี่
แต่ว่า มันได้ยินเสียงเขาโห่นะหั้นบ่ได้ถามว่าอันเลขออกบ่
โอ้แต่เพิ่นฮู้ว่า16แม่นบ่
16 16พากันเฮกันสนั่นอยู่
อ๋อก็บ่แน่ครับอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ลุงกอดเคยได้โชคได้ลาภนะเพิ่นก็มาบอกก็ได้ครับผม
แต่ว่าหากบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่ง
มาบอกก็ได้ เพราะได้เสี่ยงแม่นบ่ลุง
บ่ทันได้เสี่ยง
อาสันเฮาก็
มื้อแลงสิลองเสี่ยงเบิ่งอยู่
แสดงว่าพอเที่ยงก็สิได้มาหาลุงกอดอีกครั้งนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาถามความฝันหลังจากที่ลุงกอดเอาไปเสี่ยงเบิ่งแล้วจะฝันได้ดีบ่ฝันว่าได้มีคนเอาเนื้อมาให้บ่เอาเงินเอาทองมาให้บ่ได้อยากได้กินบ่เนาะครับเนาะเพื่อว่าตัวเลขที่ลุงกอดให้มามันจะหนักแน่น เนาะครับเนาะเอาครับท่านผู้ชมเอ้ยพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับผมอย่างที่เคยบอกล่ะครับให้แค่เป็นแนวทาง ใครชอบก็จัด ขัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าเงินทองในกระเป๋าของท่านผู้ชมบ่มีไผไปสามารถบังคับให้ท่านผู้ชมเอาไปลงทุนได้นอกจากใจของท่านผู้ชมเอง เนาะกับวันนี้ครับตัวเลขที่ลุงก๊อตให้มามื้อนี้
อยู่นี่คือสิบ่มีเลขอั้นเนาะ
ครับ
เลขหกขุมอยู่นี่หรือมีอยู่
กับบ่ฮู้จักคือกันแล้ว <laughs> ว่ามือเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนจบคลิปกันไปนะคะกสิสรุปให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะคะเนาะสำหรับประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ 64 นะคะก็จะเป็น 1661 นะคะ ที่ลุงก็จำให้นะคะ ก็จะมี 1661 2662 3663 5665 นะคะ 04 05 07 09 นะคะ วิ่ง0นะคะ วิ่ง0ร่อง6นะคะก็ลองไปพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขศูนย์หวยคำนวณของลุงกอดนะคะ ก็ขอขอบคุณลุงกอดหลาย ๆ เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เอาแนวทางเลขสูตรหวยคำนวณนะคะ มาแบ่งปัน มาฝาก FC ทุกท่านนะคะบ่ว่าสิเป็นทางช่องสตาร์ชาแนลหรือไอสตาร์ชาแนลนะคะ แล้วก็คุณพี่มือใหม่นะคะก็คือ บ่าวแอมเลาะทงนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ฝากไปติดตามให้ช่องเพิ่นนำแน่เด้อค่ะเนาะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่มักนะคะมีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะเนาะคลิปหน้านะคะสิไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใดนะคะก็กดกระดิ่งนะคะ กระดิ่งไว้เลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอมมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ